สวัสดีค่ะทุกคนหมอหน่อยเองนะคะ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวพัทยานะ รอบนี้เราพิเศษหน่อยนะคะ มาเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ก็คือครอบครัวของหมอหน่อย แล้วก็มีน้องสาว แล้วก็มีน้องชายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้เราก็เลยเลือกเป็นที่พักแบบ pool villa ที่พัทยานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า pool villa ที่จองวันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปไปเยี่ยมชม pool villa ของเราในวันนี้นะคะ นี่ pool villa ของเรานะคะ มีชื่อบ้านว่า Lunlana Beach pool villa นะคะ นี่เข้ามาทางด้านหน้า จะมีสระเป็นสไลเดอร์นะคะ แบบเป็นสีเหลืองสวยมาก แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะมีที่จอดรถนะคะ สามารถจอดได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คันอยู่นะ แล้วก็ถ้าสังเกตก็คือเดินออกไปเนี่ยก็จะเป็นทะเลนะคะ เขาก็จะมีกุญแจให้ผ่านรั้วนี้ไปได้นะคะ อ่า ไปเยี่ยมชมนิดนึงว่าด้านในเป็นอะไร ด้านในจะเป็นลานเนาะ ตอนเย็นเราสามารถที่จะมานั่งปิ้งบาร์บีคิวได้นะคะ แล้วก็นี่ จะเป็นโต๊ะโต๊ะอ่าที่ย่างบาร์บีคิวนะคะ มีที่วาง อันนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้านเนาะ แล้วก็มีที่นั่ง นี่ ทุกคนสมาชิกก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันในครอบครัวนะคะ ด้านหน้ามีโต๊ะพูลด้วยนี่ ทุกคนกำลังเล่นอยู่เลย บ๊ายบายหน่อย สวัสดีค่ะ <laughs> นี่จะเป็นโต๊ะพูลนะคะ โอ้ ใครชนะเนี่ย
Now it's my turn.
เล่นเก่งมากเลย แล้วก็จะมีที่นั่งรับแขกนะคะ นั่งชมกันเป็น family นี่จะเป็นโซนที่แบบว่าสามารถที่จะทำเป็นแบบนั่งกินได้ ตรงนี้มีห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำรวมๆนะคะ ต่อไปเราจะเข้ามาดูในโซนที่จะเป็นโซนในตัวบ้านนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ โซนนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะ แล้วก็จะเชื่อมต่อไปที่ห้องโต๊ะกินข้าวนะคะ โต๊ะกินข้าวนี่ก็นั่งได้ประมาณสิบคนนะคะ แล้วก็จะมีมุมที่แบบไปนั่งเล่นตรงฝั่งหน้าบ้านก็ได้ เหมือนก่อนหน้านี้มันมันเป็นที่เปิดโล่งแล้วเขาก็ต่อเติมเพิ่มเนาะ โซนนี้จะเป็นครัวนะคะ ตัวครัวนี้ก็สามารถที่จะทำอาหารได้แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ มีมีอุปกรณ์ทำอาหารให้ครบนะคะ มีครกตำส้มตำด้วย มีเครื่องปั่น หม้อหุงข้าว กาน้ำร้อนที่ปิ้งขนมปังไมโครเวฟนะคะ ค่ะ แต่เตาอบนะไม่มีนะนี่ มีพวกจานอะไรเรียบร้อยนะ จาน จานช้อนส้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเยอะเลยนะคะ อุปกรณ์ทำครัวนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีเป็นแก้ว มีทั้งแก้วน้ำแก้วเบียร์แก้วไวน์แก้วช็อตก็มี แก้วกาแฟก็มีนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอะไร เป็นพวกจานชาม แก้วต่างๆนะคะ ตู้เย็นเขาก็ขนาดใหญ่มากเลยนะ ในในตู้เย็นก็ไม่มีอะไร แต่เราสามารถที่จะซื้ออะไรมาเก็บได้หมดนะคะ เราก็สามารถที่จะประกอบ ประกอบอาหารทานเองได้เลยนะคะ ก็บ้านไหนที่แบบมีกันมาเยอะๆก็ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าก็จะประหยัดค่าโรงแรม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถอยู่กับครอบครัวได้เต็มที่ เพราะว่าเคยไปก่อนหน้านี้เราก็แบบแยกห้องกันสุดท้ายก็คือไม่ค่อยได้ communicate กัน รอบนี้ก็เลยมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลย นี่จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ก็เหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินขึ้นบันไดไม่ค่อยไหวนะ จริงๆห้องนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ นี่ ห้องน้ำในตัว มีห้องอาบน้ำ มีห้องน้ำในตัวด้วย สามารถที่จะอาบน้ำอะไรได้ตรงนี้ ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็จะให้คุณคุณพ่อแล้วก็น้องชายนอนนะคะ ห้องนี้ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็น living area นะคะ ก็คือสามารถที่จะมานั่งดูทีวี ร้องเพลง ฟังเพลงอะไรกันได้จุดนี้นะคะ อ่า ในส่วนนี้จะมี อันนี้จะเป็นห้องเก็บของเนาะ เขาไม่ให้เข้า แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกห้องนึง วันนี้จะหมอหน่อยจะนอนห้องนี้นะคะ เพราะว่าแย่งชิงห้องใหญ่สุดไม่ได้ เราก็จะได้ห้องรองลงมา ก็คือห้องนี้ก็จะมี เอ่อ ห้องน้ำในตัวนะ เดี๋ยวพาเดินไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำลึกลับมาก ต้องเปิดไฟนิดนึง อ่า ไปละ นี่ แต่ว่าห้องน้ำเขาไม่มีอ่างอาบน้ำนะ เป็นห้องแบบ shower ธรรมดานะคะ แต่ก็มีสบู่กับยาสระผมให้นะคะ แล้วก็มีตู้เก็บเสื้อผ้าให้ด้วย แล้วก็เป็นโต๊ะอะไรไม่รู้ยาวๆมากเลยตรงนี้ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นเตียงนอน เตียงนอนของเขาพิเศษ ห้องนี้สามารถนอนได้สามคนนะคะ แต่ว่าวันนี้จะนอนเตียงใหญ่นี้เนาะ แต่ว่าตรงนี้เขาจะมีในส่วนของที่เป็นเตียงเล็กอีกเตียงหนึ่งซ่อนอยู่ด้วย ในกรณีว่าเออมากันแบบเยอะนะคะ แล้วก็ไม่พอเนาะ เก้าอี้ก็ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าข้างบนจะมีห้องนอนอะไรบ้าง อ่า เจ้าจิ๋วไปไหนมา
ต้องเดี๋ยวไปดูไปดู
ชอบ bunk bed ปีนเล่นปีนลงอยู่นั่นน่ะบอกว่าเป็นเตียงเปปป้ากับเตียงจอร์จ
อ่าเหรอคะ
แล้วบอกว่าอันนาจะนอนเตียงบน นอนนอนในเตียงเปปป้า
อ่าจะจะจะนอนเตียงบนเหรอคะ เตียง bunk bed พาไปแนะนำได้ไหมคะ จะไปแนะนำกับมาม่าไหมคะ
ไปไปดูไปดูสระว่ายน้ำก่อน
ไปดูสระว่ายน้ำก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องตามไปดู วันนี้เรามีคนที่แย่งชิงเตียงขนาดห้องขนาดใหญ่ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชม อันนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ นี่ห้องนี้จะนอนได้สี่คนเลยนะคะ มีเตียง king size อยู่สองเตียงด้วยกันตรงนี้ แล้วออกไปทางด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน ที่สำคัญก็คืออะไร เขามีจากุชี่นอกบ้านด้วย ประเด็น มีจากุชี่นอกบ้านด้วยนะ สามารถมาแช่ อานาอยากจะแช่จากุซี่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เอา อันนั้นอันนั้นต้องไปดู
นี่ นี่เป็นโซนหน้าบ้านนะ ก็จะเห็นบรรยากาศภายนอกบ้านนะคะ
เปลี่ยนห้อง
อ่ะเข้าไปข้างใน เข้าด้านนี้ค่ะอันนะ
อยู่แล้ว
ก็เลย
ก็คือ ไม่งั้นก็ดูหมดละกัน
ไปดู
ผมว่าเราไปเราไปเดินตลาดแล้วมีอะไรน่า
ถ้ามัน เออก็ใช่
ไปดู
ซื้อแล้วเออซื้อมาเนี่ย
ไงเอองั้นก็คือ
ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า
เอาเป็นว่าตู้แทนแต่ถ้าแบบไปเจออะไรที่
นี่จะมีตู้ มี walk-in closet เล็กๆด้วยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้า โอ้โห ใครได้ห้องนี้ไปนี่ดีจัง แล้วก็ห้องน้ำก็ดูสิ มีผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ his and her อ่าง มีอ่างอีกอันนึงขนาดเล็กอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ซิงค์น้ำก็เป็นอีก his and her สำหรับการ
อันนาอันนานอนเตียงเหมือนเอป้า
อาบน้ำ
นี่ไงเตียงเปป้าเนี่ยนะอ้อยเปิดเปป้าให้กันเนี้ย
แล้วก็ไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ
มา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 ต้องอนุญาตก่อน
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งสำหรับคนที่แบบไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็สามารถอาบตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีเตียงหนึ่งที่น่ารักมากๆ นี่เป็นห้องที่เป็น bunk bed นะคะ
บน
bunk bed แบบนี้
อ่าโชว์หน่อยได้ไหม
มีห้องน้ำในตัวด้วย อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่แบบเออมีเด็กๆมา
นี่ไงเตียงเปป้าพี
เอาเป็น bunk bed ใช่ไหม
เหมือน
เป็น bunk bed
นั่นไง นั่นไงเตียงเปป้าพีคือ
อ๋อ
มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ตรงนี้
ขอขึ้นไปดูหน่อย
อาณาอาณาชอบห้องนี้มากเลย อาณาจะขอห้องนี้แทนใช่ไหม ไม่เอาห้องข้างล่างแล้วใช่ไหม
น่าจะเอาขอห้องนี้แทน
เพราะอะไร เพราะอะไรอาณาถึงชอบห้องนี้คะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นอยากนอนเตียงเหมือนเปป้าพี
อ่ะแล้วอาณาไม่นอนกับหมาม้าแล้วเหรอ
ไม่อยากจะนอนเตียง
อันนั้นนอนคนเดียวได้เลยเหรอลูก
ใช่
จะนอนคนเดียวเลยเหรอคะ
ใช่
อ่ะ <laughs>
เอาจะอาบน้ำไหม
เดี๋ยว
เราจะเน้นอาหารประเภทไหนดีครับ
แต่ทุกทุกห้อง
นี่หน่อยบังเบ
พี่ว่า
bunk bed นี่จะเป็นห้องที่เล็กที่สุดในบ้านนะคะ
พี่ว่าถ้าแถว
ก็จะมีเตียง king size หนึ่งเตียง แล้วก็ที่วางของเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีของเยอะลูกหลานอะไรไม่มี ก็สามารถนอนห้องนี้ได้ ชอบไหมคะคุณอ้อย
ได้ค่ะ แต่ว่าบ้านค่อนข้างเก่านิดนึง
อืม
อยากให้ดูตู้เย็นข้างล่างมากมันจะเป็น
โอเคอันนอนข้างล่างอ่ะงั้นลงเล่นนอนข้างล่าง โอเค bye bye good night
ยังไม่ตอนกลางคืนเลย
ไม่ตั้งกลางคืนเลยแต่ผมไม่ง่วงนอนแล้วอะ
แนปไงลูก
แนบแนบไหมแนบแนบ
มัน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 มีถาว่ายน้ำอยู่
อ๋อมีสระว่ายน้ำอยู่แล้วเดินเราจะไปเล่นไหมอะลูก
จะไปเล่นแต่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำก่อนนะ
โอเคงั้น
อันนอนนอนข้างบน
นั่น
อันนั้นไม่ยอมค่ะ อ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบ้านที่เราอยู่วันนี้นะคะ อ่าเป็น pool villa เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการมา pool villa นะคะ เพราะปกติจะไปนอนโรงแรมตลอดเลย แล้วก็ไม่เคยมาครอบครัวใหญ่ขนาดนี้แบบ pool villa มาก่อน ก็น่าจะสนุกดี เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปหาซื้ออะไรมาทำกิน แล้วก็วันนี้เราจะกินอะไรกันดี แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ pool villa นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมารีวิวให้ฟังอีกทีว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาติดตามค่ะ